ตีนไก่ 1 กิโลนี่จ้ะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย นี่ เส้นขนมจีนนำ อวบๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินตำตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตำตีนไก่แบบน้ำตำแบบสีแบบเป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ ตำเองนะคะเด้อพี่น้องค่ะ อันตีนไก่นี่ก็แกะเองเนาะค่ะเนาะ อวบๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้มากับน้องชายค่ะ หลายคนถามหานะคะเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาถ่ายนำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นอยากว่าซั่นมื้อนี้ นั่นแหละจ้ะพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะ ผักมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมี นี่ขาดบ่ได้เลย ผักคะค่ะพี่น้อง ผักคะแล้วก็ผักกาดปลูกเองนะคะเด้อ นี่งามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีผักสะเดานะคะ แล้วก็มีอันผักสลัดค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้า ไปกินเลยบัดนี้ ตำแล้ว แล้วเพิ่นว่าอยากกินนำ วันนี้ก็เลยแบบอันอาจจะเฮ็ดเผ็ดเนี่ย <laughs> ซดน้ำก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด เสียบมายัง เสียบแล้ว เป็นจังได๋ ถามเผ็ดบ่ ไหวไหม <laughs> มีอันที่บ่ตำอยู่กินบ่น่ะ บ่ได้ตำหมดจ้ะพี่น้องจ้า ตีนไก่ 1 กิโลนี่จ้ะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย นี่ เส้นขนมจีนนำ เผ็ดเหรอ บ่ไหวบ่ <laughs> กินได้เลยนี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันเดียว บ่อันไม่ได้ตำหมดจ้ะพี่น้อง แกะไว้อยู่ อ่ะ กินอันนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่นเผ็ดจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมากินนำเนาะ หนูก็ตำแล้ว แล้วเพิ่นว่าอยากกินนำ แซ่บคือเก่า เออ กินอันนั้นล่ะ ผู้ใดมาล่ะ นี่ตอนใหญ่ๆ เลยจ้ะ ค่ะ มาเป็นจั่งใดท่าม บ่ไหวบ่ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า น้องบ่ไหวแล้ว เพิ่นไหวอะ ไปบัดนี้ <laughs> โอ้ย บ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นสิมากินนำ ครับ สะเดา เอื้อยเพิ่นมา เบิ่ง น้ำสีน้ำตำ แซ่บ อวบๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ตอนนำ เส้นขนมจีนกับยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะ อากาศก็ตอนเช้าก็ครึ้มๆ กลางเว็นมาฮ้อนเสยค่ะพี่น้อง จั่งซี้คนเฮามันก็ปรับตัวบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ มีคลิปหนึ่งที่หนูกินตำเล็บมือนางเนี่ยแหละจ้ะ ตำตีนไก่นี่แหละ เพิ่นว่า กินตีนไก่ยังไง ทำไมอันไม่เอากระดูกออก ว่าซั่น <laughs> กัดเข้าไปได้ไง ทำไมไม่คายกระดูกแบบเนี้ย หนูเลยว่า หนูแกะแล้วนะแม่จ๋าพี่น้อง มันเป็นเล็บมือนางเนาะจ้ะเนาะ ตำเองแซ่บเองจ้ะพี่น้อง แลงๆ มาก็สิมีลมแหน่ ใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กัดปากเจ้าของแสบพุ้น ซื้อมาโลละ 80 บาทจ้ะ ได้บักหลาย ตำแบบบ่แกะกระดูกก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าอาจจะยากแหน่เวลาเฮาอันกินเนาะ มันต้องได้คายออก แมงวันนี่แหม วิธีแกะก็ง่ายๆเด้อจ้าเด้อ แช่อันต้มแล้วก็เอามาแช่เบกกิ้งโซดาค่ะพี่น้อง ประมาณคืนหนึ่งหรือว่า 6 ชั่วโมงค่ะ มันสิแกะง่าย มึงบ่แดก หลานลม แซ่บ บ่มีเม็ดกระถินเนาะจ้ะเนาะ หาบ่ได้จ้ะทุกนี่ ผักนี่ก็ปลูกเองงามคักจ้ะพี่น้อง ผักกาดดอก กินจนบ่ทัน แซ่บ นั่นละจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บหลายจ้ะ ตำตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ ตีนไก่แบบอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ตอนนำเนี่ย ตอนปลาแดก ปลาแดกนัวๆจ้ะพี่น้องจ้า นั่นละจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้ะบัดทีนี้ เดี๋ยวหนูสิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า แซ่บหลาย เทิงเผ็ดเทิงแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวหนูสิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่มักคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ หนูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนูแน่นะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ